ย่าอยากสวย
เออคุณย่าอยากสวย
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะ
โอ้ยเพื่อนเองก็เลย
วันนี้พาแม่มาตัดชุดนะฮะอันนี้ผ้านี้เขาเรียกผ้าอะไรเนี่ย
ผ้าหกตะกอผ้ามัดหมี่นั่นแหละแต่มันหลายตะกอมันสวย
อันนี้เขาเรียกลายดอกหญ้าไม่ใช่เหรอ
ฮะแม่เขือ
ฮะดอกมะเขือ
ตะกรับอืม
แม่แม่โยกอยก็กลม
ลายดอกมะเขือ เป็นผ้าไหมแท้สุรินทร์นะฮะ
สวยด้วย
ครับ
จังหลังทางกันตัวไอ้คือ
พันดอกฟ้าสีได้ด้วยเหรอ
ได้มาจาก เอ่อเขาเรียกอะไรลูกสะใภ้
จากฟ้าสีนารินนั่นแหละนี่
วันเกิดปีที่แล้ว
คนที่สอง แฟนของน้องชายนะฮะ จะมาตัดเป็นชุดแสกนะครับ
ใช่ไหม
จะแบบนี้เหรอจะทรงประมาณนี้เหรอ อันนี้มัน
อะไรติดตามสำเร็จ
อันนี้มันแสกสั้นใช่ไหม อ๋ออันนี้ของสำเร็จ
แล้วนี่มันอ้อยเออช่วยแก้ไปรีวิวเก่งนี้ นะ นี่ปูเนี่ยนี่สำเร็จนี่นี่
เออหยดเจ๊
มันก็ไม่ยกกลมไม่ยกลมก็ว่างคนได้ยกกลมไอ้ตัวเอ้ยกลมชมนะ
เออนู่น อันนี้เป็นของสำเร็จก็อย่างนั้นเลย
ดูดิเฮ้ยนี่ โยจริงสำเร็จเออ
ยกก้อย
ยกต่อตู้จริงนี่
พูดพูดไทยด้วยให้ เอฟ ซี ฟังเข้าใจ
วางก็เออยาวกว่านี้หน่อย นี่ของสำเร็จ
ความยาวดิมันจะได้ยาวแค่ไหน
ก็เทไปวิ่งไปด้วยกัน
วัดให้หนู
ยาวยาว
แม่ยืนตรงก่อน
ยังอยู่
เออยืนยืนนิ่งๆก่อนให้ความสูบมันแน่นมันมันมันแน่นอนก่อน
จบ สิ่งพันเขาเขาไม่ให้เอา
เราเรียนอยู่ก็อย่างนาก็
สิ่งพันเขา แต่เรียนมัน
เตรียมตัดไปไหนเตรียมตัดชุดไปไหน หืม
ยาลูกสาวหลานสาว ก็ไปเที่ยวงานปีใหม่
ได้
นี่ความยาว
ด้วย
จบ
พอดีเด้อ
จ้าจ้าจ้า โอ้โหเฮ้ย
มา
อืมโมดที่นี่ให้นี่โมน
บอกให้พูดไทย
อะไร หลานสาวมาแล้วอยู่บ้านแหละ
แตงโมแตงโมกลับมาจากอเมริกาแล้ว
แต่
เขาบอกว่าจะจบ
ย่าแต่ง
เขาบอกว่าจะจบเมื่อไหร่เขาบอกคุณยายว่ายังไง
เขารับว่าเขาบอกว่ารับห้าแปดหกแปดเนาะหกแปดแต่ไม่รู้เดือนไหนเขาว่างั้น
รับต้นปีหกแปด อ่า
เขารับทุกกัน
ก็คือ จบจบโทมาแล้วนะฮะตอนนี้ก็
เออ
รอแค่ทางมหาลัยขอนแก่น อนุมัติ ปริญญาแค่นั้นเองก็คือการเรียนนะจบมาแล้ว
ตอนนั้นแตงโมนี่เคย
เก่งจะตั้งแต่มา
ครับ
มองเหมือนชมเขาเลยตั้งแต่
บอกจานบ้าน
อืม
เด็กๆเขาก็ไปที่ร้านบ่อยเนาะ
อืม
ตอนสมัยกินโนนา
เก่งเก่งเหมือนพ่อไง
บอซีเองในการเล่นเก่ง
เอ๊ะพวกเราปอน
ใส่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 ไปแล้วนะแม่
นี่อะไรเก่งที่ไหน ฮะ
ใส่ไปแล้ว
รุ่นเดียวกันไหมเนี่ย
เขาเป็นพี่ต่างหาก
รุ่นพี่อ๋อ รุ่นพี่สามปี
ปีกุ้ยโอนมาที่น้ำมานี่น้องคุยสองปีบอก
อืม เออ
เป็นสามปี
ยอมยอมซื้อเจ็ดสิบ
ปีใหม่นี่คุณย่าก็เจ็ดสองปีใหม่นี่เจ็ดสองนี่เจ็ดหนึ่ง
ยอมเจ็ดสิบ เจ๊ยี่เออสิบไอ้หกเก้า
คุณยายเจ็ดสอง
เออ
คุณน้าหกสิบเก้า
หกเก้า
อันนี้จริงสำเร็จหมดเลยตลอด นองนองแต่จังใจเป็นตระ
เอออันนี้จะอ่อนเนี่ยบออันนี้ก็สวยเหมือนกัน
เรียนตระใจโซดเนาะ
แต่อันนี้มันสวยกว่าแหละ
ใครมา
แล้วแล้วแล้วใครเป็นคนตัดอ่ะ
นี่
โอ
คุณน้านี่แหละเป็น
้
คือนะแต่แต่นาเป็นคนไปเรียนมาแต่ก็
คนตัด
อ้าวเหรอ
คนตัด
เออเป็นคนไปเรียน
สั่งอย่างนั้นอย่างนี้
ไปเรียนตัดเย็บมาแต่น้าผู้ชายเป็นคนตัด
ไป เออ ไปเรียนจากร้านพรจิตสมัยก่อนดังจะตาย
ที่ไหนที่เมืองบอก
ที่เมืองนั่นแหละเจพรทิพย์อ่ะโอ้ยเก่งนะ
ที่เมืองสุรินทร์ อืม
สวยมากเลยสาวตอนตอนไปอยู่เมืองอ่ะช่วงนั้นอ่ะ
เรียนจน อืมเขาไปอยู่เมืองก็สวยมากไอ้เขาได้ใบประกาศนียบัตรนี้ขนาดปะแน่นะ
อืม
แต่ตัดสู้ทางนี้ไม่ได้หรอกอันนี้เขา
อ๋อ
กี่เรียนมาเป็นนา
ปฏิบัติ เอออันนี้กีรินเหมือนกันเนาะ
เอาไปเรียนกรุงเทพมาคุณน้าผู้ชายไปเรียนกรุงเทพมาอ๋อ
เออเขาไปทำกรุงเทพมา แต่นาเนี่ยอยู่แค่สุรินทร์
อ่าอ่าอ่า
แกอยู่แกอยากมาอยู่ไอ้เขาเรียกอะไรนะน้องนาอะไรนะ
สวน เออบางสวนแล้วเลยเป็นบ้านสวนมี
อืมบ้านสวนเอออยาก
เดี๋ยวพาไปเดินเล่นนะฮะ
ไก่สวยเห็นไหมไก่มันซื้อ
รอบรอบบ้านสวนนะฮะอันนี้อยู่ห่างจากหมู่บ้านนะฮะ ประมาณประมาณสองกิโล นะห่างออกมานะคุณผู้ชมนะน่าอยู่มากเลยนะครับ
เออสระปลาเยอะแยะสวยนะ
มีบ่อเลี้ยงปลานะฮะมีปลูกผักนะครับ โอ้ยดูนะครับน่าอยู่จริงๆปลูกผักทานเองนะฮะ อากาศดีลมพัดเย็นสบายนะฮะคุณผู้ชมดูนะฮะ ทุกอย่างรอบบ้านเนี่ยนะครับแทบจะเรียกได้ว่า นะปลูกเพื่อกินได้หมดเลยนะฮะที่มองเห็นตอนนี้นอกจากผักต่างๆแล้วก็มีนะมะละกอมีข่าตะไคร้มะพร้าวมะม่วงสะเดาหน่อไม้ นี่นะทางลงสระนะครับ โอ้มีกระท่อมน้อยนะฮะ นั่งชมวิว เลี้ยงเลี้ยงปลาไว้เยอะไหมฮะ อ๋อ
ออกแล้วไม่ได้เลี้ยง ปลานี่ก็เกือบจะนับได้ไม่กี่ตัว
อืม
เราบักตู้เต้ไป จับหาไปตามแผลยกไม่ได้
อืมอืมอืม
ไม่ได้จะไปเอาขนาด
เวลาจะปลาได้จากทุ่งนานะฮะก็จะมาปล่อยที่นี่นะฮะ
ที่เจียงที่วางวางก็ทำ
ทำเองเลย
เออทำเอง ก็ไม่ไม่เคยจ้างใครหรอก
อืมเก่งมากเลย
ในบ้านก็เธอดีเอง
โอ้ดูต้นมะละกอมะละกอโอ้ลูกสวยมาก
นี่
มะละกอมีแต่
เนี่ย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 ต้นนี้ลอย
ไอ้พันธุ์อันนั้นน่ะ
โอ้น่าทานจัง
ใช่ไหม
พันธุ์อะไรแขกนวล
นี่เหรอ
จ้า
อ๋อลูกมันก็นวลนวลจริงๆเนาะ
เออ
ผิวของมันจะนวลนวล
กรอบมากเลยนะคะกรอบมากนะ
เนี่ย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 
จะจุกไปแอบนะแต่ไม่มีเม็ด
อ้าวเหรอ มันไม่ค่อยมีเม็ด
ไม่มีอ่ะบางผลก็ไม่มีเลย
อ๋อ กินดิบแล้วกินสุกอร่อยเนี่ย
ได้ทั้งดิบทั้งสุก
อืม
ราเบียร์ลวดเทียนให้
อันนี้ต้มอะไรเนี่ย
โอ้เลือดเป็ด
เลือดเป็ด
เขามาทำเป็ดเนี่ยยายกุยเขามาทำเป็ดเขาจะกินเลี้ยงพรุ่งนี้ไง
อื
จากปีใหม่พรุ่งนี้เลยเอาเป็ดเขามาทำอยู่นี่
ม
รอไปไปบอก
นี่นะฮะยุงข้าวนะครับ
อาโกนผู้ยืมเหมือนกัน
ยุงข้าวเป็นครัวได้ด้วยนะฮะโอ้ดีมากเลยนะฮะ
นี่มีแต่ลูก ไม่เอาบ้านเขา
ตามกีกเป ยินบ้านเป็ดคืน
โอ้ยน้องแม่มันมีแต่ยืนให้กินมีไปโอ้ยหนูไฟเต้าลืมกี้
<laughs>
ก็ไว้เอาจากที่เรานะ
ยืนกันเอาไปให้มีเมียเมียไปเต้ายืนซีแก
อันนั้น
บ้านก็น่าอยู่นะฮะแบบ
ให้
ถึงจะมีเขาไม่ให้หรอก
โอ้ บรรยากาศดีมากเลยนะ เอฟ ซี อยู่แบบง่ายๆนะฮะวิถีบ้านนา
เออ ไปไปเต้าไปเต้าไปไปไอ้โมที่บ้านแม่
อยู่ติดทุ่งนานะฮะ
ขี่จักรยานโม
มีน้องควาย
กินโย
โอ้น่าอยู่เนาะ อยู่แบบ อะไรนะวิถีพอเพียงนะฮะ slow life สุดๆเลยคุณผู้ชมนะครับ นี่ก็นี่นะมะพร้าวหลายต้นเลยนะฮะ โอ้ดีจัง
เจ๊ยี่เนี่ยมันเอาตา
อ่านะฮะสำหรับคลิปนี้ก็นะพามาชมบรรยากาศสบายๆนะครับพี่เสือก็นั่งเล่น นะบนนะฮะ ชิงช้าแน่นอนนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับอย่าลืมชม
แอม
คลิปเมื่อวานย้อนหลังให้ด้วยนะครับผมนะครับ สวัสดีครับ
จ้าเป็ด